พวกเจ้ากำลังว่ายน้ำไปไหนกันรืออืมเยอะเลยค่ะเยอะมากว่านี้ตั้งเป็ดทั้งหา่านทั้งนกอันนี้หงค่ะหงอ,อ ยังไม่โตเต็มที่ขนก็จะเป็นสีเทาสวัสดีค่ะทุกคนน้ำบันทึกเที่ยวน้ำเจอรี่วิดีโอนี้เสนอตอนทางเหนืออังกฤษหลังหิมะตกยามเย็นมาเดินเล่นออกกำลังกายในสวนสาธารณะใกล้บ้านมาเดินด้วยกันค่ะทุกคนอู้ลูกคนนี้ ฟลายิงค mm ่ะฟลายิงบินบินไปเดูดูที่สวนอ๋อไล่กับโกลเด้นค่ะโกลเด้นคอลเล่อรัดูจะดูอะไรดิสตยูคารันเฮ้ค่ะ Today. Mm. Inside, I think we should be able to next uh, time longer honey, Someone when the stream closes. Oh, they are happy now. are oh, go huh? all going to fly in. all Wow, oh, look at that! Oh, I missed That would be a good thing to do. Should get the bird coming in. No, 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 คึกคักมากเลยคึกคักคึกคักได้อาหารคึกคัก landing landing เด้ลูกลูกสว่นอันนี้คีเกฟแอนดรอมอแฮนด์อันนี้โอ้ไปดิยุซี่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 ฟรอเมอรแฮนด์เดเดพยายามจะเก็บฟรอเมอรนด์ัวนั้น พี่เขาท้บลองลองลองเน็กจนแล้วมีเลี้ยง Wanna go closer ฮะนี่ Not for me. Look, I'd like to take you to that place with all the swans that me Chris went to. Mm. Millions of swans there. Mm. You okay? Yeah, i อืหิมะเต็มสนามเลยค่ะอ๋อแดดอาทิตย์กำลังจะตกอยู่ฝั่งนู้น It is beautiful. I still remember that day. <laughs> On the bike? Oh no, I walked to for camera thing, check a photo so at the shop uh library, mm. not far from library. And then I see there, that day. <laughs> and I just like it, and then I just, <laughs> lucky me, oh, the, oh. there was pens. Oh, wow. So I just ูแลวลูกไอ้สิดูในน้ำเป็นน้ําแข็งค่ะองเห็นไหมเป็นแขงน้ําแข็งเป็นก้อนลอยอยู่ค่ะอากาศตอนนี้สององศาค่ะุงคัะ

มีเป็ดลอยอยู่ด้วยค่ะใจด็อกตันนี้ด็อกก็แค่แฟนเดดูวิดด็อกค่ะอย่าด็อกไลยกับจมอ่ะ under water น่ะจูยูซีเบอร์ที่คุณพิชคนนี้ดูสิพิชลายลากับแพทเทินค่ะแพทเทิร์นกับโฟลท์เป็นหควี่ะองค่ะให้ค่ะ หนาวมากๆเลยนะคะสององศาหิมะตกตั้งแต่เมื่อคืน okay? แล้วก็ฟ้าเปิดน้ำแข็งค่ะเป็นน้ำแข็งฝั่งนี้ <I can. S 1> น้ำแข็งค่ะเรื่องจะวอล์กนะ ฝั่งน้อนเป็นสนามเด็กเล่นค่ะชาวิชิตโกด้จะขึ้นลุกยินเด e เป็นสนามอันนี้เป็นเด็กโตค่ะสนามเด็กเล่นเป็นเด็กโตฝั่งนี้เป็นสนามเด็กเล่นเด็กเล็ก w h e you w a n n o go to no just i n i s h ายอันเดนจะโตโตเด็ก we walk around the top oh y yeah. e let let me i n h อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นค่ะเป็นเด็กเล็ก ว่่ให beautiful color over there ค่ะมีสุขาค่ะมีห้องน้ำอยู่ทางนี้อันนี้เป็นเด็กโตโอ้หอืม โอ้โโอ้โโอ้โหโอ้โเย่วัดยเด้งกระโดดค่ะกระโดดกระอ้อ้อ้โหอกเร็วมากเลย

Hmm, there's nice sure. my photo, this car and the photo street. Wow, very cool. Shall we run? Let's go yeah. there, right. let's go faster. Yeah, go faster. Yeah, to get in our clothes for that.

I went off just as you yeah. now. Car, you see me, car? Huh? Yeah. Let's go walk down there, any very corner. <laughs> my hand, yeah. my hand. Oh, let, let me open this, you know. เป็นไงบ้างคะบรรยากาศหลังหิมะตกแสงยามเย็นเดินเล่นในดงขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมฝากกดติดตามบวกกระดิ่งกลิ๊งๆเพื่อแจ้งเตือนกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปและช่วยแชร์วิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ